นี่นะเพื่อนๆแม่เตรียมจะเคี่ยวพุทราอีกแล้วนะ นี่ค่ะ นี่เลยให้เป็นยืดเป็นกะละแมอย่างนี้เลยนะทุกคน แม่จะให้ยืดอีกสักหน่อยนะ แม่จะเคี่ยวอีกสักนิดนึงเดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมลงแล้วล่ะค่ะ ที่ดังค่าก็คั้นคือเกลือนะเพื่อนๆแม่ใส่เกลือเข้าไปนะ อันนี้แม่ใส่พริกอีกหน่อยหนึ่งนะพริกนะอันนี้สีออกอย่างนี้คือพริกนะเพื่อนๆนี่ อันนี้พุทราแบบว่าสั่งทุบนะอันนี้แบบทุบเลยค่ะ แม่ทุบเมื่อคืนนะอันนี้ นี่ ใส่ได้เลยแล้วก็คนเคี่ยวอีกสักพักนะเพื่อนๆ นี่เลย เราก็คนเลยค่ะ คนคลุกเคล้านะทุกคน ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดก่อนนะ ยังเอาขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวให้ ดูดน้ำเชื่อมเข้าไปสักหน่อยค่ะนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม น่ากินนะคะอันนี้พุทราทุบนะเพื่อนๆแบบลูกค้าสั่งแบบว่าลูกค้าสั่งแบบพุทราทุบนะเพื่อนๆ คือมาให้มันมีเม็ดด้วยไงทุบพอแตกเฉยๆค่ะ แค่นี้ละค่ะเสร็จแล้วนะแม่ก็จะให้ เดือดอีกสักนิดนึงค่ะปุดปุดปุดอีกสักหน่อยนะ แม่ก็จะลงแล้วค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งแบบว่าพุทราทุบเอานะเพื่อนๆอันนี้ อยากได้แบบทุบนะ เพราะว่าแม่จะตำเอาเม็ดทิ้งหมดเลยค่ะเราไม่เอาเม็ดไง น่ากินเหมือนกันแฮะ <laughs> น่ากินนะทุกคน นี่เลย แค่นี้ละค่ะเดี๋ยวแม่คนไปคนมาก็ได้แล้วค่ะนี่ น่ากินไหมทุกคนแบบนี้พุทรากวนแบบอย่างทุบนะเนี่ย นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้ว ออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนิดหน่อยนะเนี้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะรอให้พักมันเย็นสักหน่อยแล้วแม่ค่อยแพ็ค ใส่กระปุกแล้วก็ส่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ก็เตรียมปรุงเลยนะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะ